สวัสดีครับผมนะฮะก็อยู่กับวินเช่นเคยครับวันนี้นะครับออกนอกสถานที่กันนิดนึงนะครับผมก็มาตามหารถนะที่เรียกว่ายอดนิยมแล้วกันเรียกว่าอ่าขาดตลาดอยู่ตอนนี้ขาดตลาดที่ที่ที่อื่นอาจจะมีแต่ที่เราหมดตลอดนะครับผมราคาด้วยราคาที่ถูกที่สุดในตลาดเลยการหาให้เช็คนะครับมาวันนี้มีมาให้เจ็ดคันนะราคาเดิมเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมแต่ถ้าดูคลิปนี้มาแคปหน้าจอนี้ไว้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้เดี๋ยวมาว่ากันหลังไมค์แล้วกันนะครับผมมาคันนี้นะครับเริ่มที่คันแรกเลยก็ สองจุดสี่ วี นะครับปี สองพันสิบหก เช่นเดิมนะครับรถนี้มี เจ็ด คันนะใครถูกโฉลกกับเลขไหนนะเรียกว่าจับจองกันไว้ก่อนได้เลยนะหรือทักเข้ามาสอบถามได้รถก็มารับเนี่ยก็ได้มาสภาพนี้เลยนะเดิมๆรถทุกคันนะครับไม่มีชนหนักนะครับพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่ากอไม้แน่นอนและที่สำคัญก็ออกรถได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นเคยครับมีส่วนลดในเรื่องของค่าดำเนินการค่าจัดไฟแนนซ์ให้ถึง สองหมื่น บาทนะครับรับประกันได้เครื่องยนต์เกียร์ระบบเบรกนะครับสองปี สองหมื่น โลเลยทีเดียวนะครับผมมาดูกันนะครับคร่าวๆนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะวันนี้ก็พาทีมงานมานอกสถานที่กันนะครับนี่เลยนะครับ นี่หนึ่งสองคันนี้คันที่สามครับสี่นี่ครับนี่โอเคอ่าฝ่ายตรวจตรวจสอบรถเรานะครับมาถึงก็ทำงานเลยนะครับผมนี่นะครับตรวจเช็คให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมนะตรวจความพร้อมตรวจสภาพรถนะครับยางเนี่ยได้ใหม่ๆหมดเลยนะรถนี้นะเป็นปีสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเลยนะครับยางใหม่ๆออกไปเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะใช้งานได้ยาวๆน้ำมันเครื่องกล่องน้ำมันเครื่องเราถ่ายให้ระบบไฟฟ้ามีรับประกันสามสิบวันนะครับผมนะหลังจากรับรถนะครับผมนี่เลยแล้วมีด้านนี้อีกสองคันนะครับ นะครับ ย้ำกันอีกทีนะใครที่กำลังหารถ FORTUNER นะแล้วรอหรือจับจองกับเซลล์ท่านไหนไว้นะครับผมก็ ติดต่อได้เลยนะตอนนี้ของมีเข้ามาเติมเรียบร้อยแล้วนะราคาเดิมเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทหลังหักส่วนลดโปรโมชั่นนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมยังไงก็วันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ